สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศนะจ้า เอฟ ซี สุขุสุคน พ้อกัน อีกแล้วนะจ้าพาพี่น้องขึ้นเขาหาเห็ดอีกแล้ว หาเห็ดเผิงจ้ะพี่น้อง มารอหาเห็ดเผิงเขาลองมึง ขึ้นมาตอนบ่ายแล้วจ้ะนี่ จะเป็นยังไงนะจ้ะมาตามรุ่นตาม เบิ่งไปน้ำกันนะจ้ะ เป็นตาหมานหรือบ่หมาน แต่ว่าเห็ดเขาก็ได้มาแน่แล้วล่ะพี่น้อง จะเห็ดที่เขาได้มาเนาะ ไปรุ่นไปน้ำกันอีกจ้า ร่วมเดินทาง เปิดป่าบับบับอยู่พี่น้อง
สวัสดีครับ
แดดเจ๊ก
ลุงหมานอยู่พี่น้อง ลุงสิหมานอยู่ดอก
แดดเจ๊ก ลองเบิ่ง ตาดีก็ได้ละ พี่น้อง พอแล้วจ้ะนี่ สองดอก สามดอกสี่ดอกอ๋อนี่คือมีแตะขา ห้าดอกจ้ะ แล้วก็หกดอกพี่ อือเนี่ยคุ้มบางพี่น้อง อืมดอกมันหลุดออก สำคัญนะเนี่ยเนี่ย ถุงมือยังลืม โอ้ เห็ดผึ้ง เผิงตองพี่น้อง พี่น้อง มาเด้อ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  ฟองมากเนี่ย พี่น้อง ยืนแฝดเซยอยู่ป่ะ
แปดบ่
นกยุง จากสีแฝดบ่แฝดแล้วมันติดกันนะ มันเรื่องอื่นเห็น
มันอ่อนอยู่พี่น้องนี่นะ ปอกง่ายๆพอ
โอ้ ย
ก็เลยเอา
หันยังไม่ไงกระดอกกระเดีย
พี่น้องมามาบาดเนี่ยพอแล้วพอแล้ว
โอ้ นี่พี่น้อง
ดอกบักแง่เลย
โอ้เห็ดเพิ่งเขา
อืม
จากดอกนั่น
สี่ดอก
ปุ่นในดอกนึงอ่ะ
ใช่
ปุ่น
โอ้ โอ้ยขึ้นแงงๆที่จังไหนเด้อพี่น้อง
สียังไงหาคนต้น
ขึ้นขึ้นปิ้นท้อง ขึ้นปิ้นท้อง เอาดอกบักแง่ยังสิเตรียมกระตาตัว
มันเต็มแน่มากค่ะอีกเนี่ย
สามดอกพี่น้อง โอ้ดอกแง่อย่างตัวนี้
ไงไปเนาะ
เนี่ย เผลอบ่ได้
พวกไปซ้าย
เพราะว่าเห็นตัวเดียวพี่น้อง
ตัวเดียวก็ออกเป็นเถอะ
เคยออก หาหกดอกอยู่ที่มึงนะก็ได้ ถ้าบ่เห็น
เห็ดเขาใหญ่อีกแล้วจ้ะพี่น้อง
แจกแล้วพี่น้อง สามดอก
นี่อื่นเห็ดผึ่งเขาใหญ่จ้ะหน้าตาคล้ายกันกับนกยูง
โอ้ยคน
ขาหักแสบก็นกยูงเนาะ
แม่น
ขานี่แสบ
เอาบาด
หัวดอกนึงกับเท่าพี่น้องเอ้ย
อืม
เสียดายเสียดายเห็ดผึ้งกันนะ
เนาะ
ความแสบบ่พี่น้อง
เสียดอกอยู่เพีย
กระแตยังกินเลย
กระแตมากินพี่น้อง
เอาเนี่ยขา
เอาอยู่บ่
เอาตัว เอาหอดจีบมันพุ่นละ
ใช้กี่ป่ะ
นี่เด้ กระแตกินก่อนเฮา เฮาก็กินน้ำกระแต ดอก เห็ดเพิ่งเขาพี่น้อง
โอ้เกิดอะไรมาเกิด ดีนะคุณ
เอาเห็ดผึ้งใช่ไหม
เห็ดผึ้งซากพี่น้อง สี่ดอก
ใช่ โอ้ อืม ใช่ โอ้เดี๋ยวพี่น้องหอมมาก แม่แล้วพี่น้อง พออีกสาม
คุณดูพี่น้อง
ก็จะเป็นอะไร
เนาะ มันก็บ่เห็นมาง่ายแล้วพี่น้องมันตัวน้อยอยู่
หน่อยจักไง มาแล้วอันกระเขา
เออ
เขาเห็ดผึ้งหวานพี่น้อง
แม่น ก็จะคือที่ว่าเห็ดเบียร์ท่า เดี๋ยวบ่ได้จับเบิ่ง
เห็ดเฮา มันเห็ดเพิ่น
นะ
ของแซ่บไม่รู้ดุกปุกเลยพุ่นน่ะ
โอ้โห
คือบ่เป็นเงาเป็นหวีคือเก่าเหรอฮะ
เนาะ
มีดอกเดียวอันนี้นะ ยัง
เห็ดผึ้งแดง
โอ้เห็ดผึ้งแดง
เห็ดผึ้งแดงเห็ดผึ้งแดง
ผึ้งแดงขาลายบ่
อืมแม่นอยู่
โอ้เห็ดผึ้งขาเสียบตัวนี้
โอ้นี่แฝดเลยตัวน่ะ
อืม เป็นเงาเลยเนาะ
ห้าดอก
พี่น้องเอ้ยใครเห็ดระโงก
พึ่งพ่อพี่น้อง
เขาก็ว่าเห็ดระโงกออกแต่เขาเขาก็ได้กันเนาะ
เขาก็ได้กัน
เห็ดระโงกเห็ดผึ้งเขาเห็ดผึ้งนกยูงเพิ่นก็ได้กันหลายหลาย
ได้ไข่เดียวเนี่ยพี่น้อง
ก็เลยพากันบืนขึ้นมาเบิ่งพี่น้องเอ้ย นี่ละเห็ดระโงกพี่น้อง ค่ำแล้วจ้ะ สิได้พาพี่พาน้องอวยเมื่อบ้าน เขาขึ้นมาเบิ่งโคกใกล้ๆบ้านนี่แหละจ้ะ อัน คนอยู่บ้านน่ะมาเก็บแล้วเพิ่นได้หลาย เขาก็เลยขึ้นมาส่องเบิ่ง เห็ด ออกห่างๆแล้วแต่ผู้สิหมานแล้วแต่ผู้สิพ้อ ผู้ใดพ้อ ผู้ใดหมานก็ได้หลายอยู่พี่น้องเต็มตาพุ่นละ แล้วก็ไปเบิ่งผลงานของเฮาสองคนนะจ๊ะ สองคนว่าสิได้หลายได้หน่อยส่ำใด
นี่
เอ้ยเนาะ
เป็นเงาอยู่
พวกเม็ดน้อยๆก็มีนะ
เป็นจังไดล่ะ
ส่วนระเบิดหั่นล่ะ
สอง
นั่นล่ะ เอาแล้วนะคะพี่น้อง นี่คือผลงานของเฮานะจ๊ะ
หมายนะพี่น้องเต็มตาเลย
ก็มาอัปเดตโคกนี่เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็ได้ตาหนึ่งอยู่สองคนน่ะ เต็มกระตาเลย ก็เป็นเห็ดผึ้งนกยูงเห็ดผึ้งเขา ก็ เห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะ เห็ดผึ้งแดง ก็เห็ดหน้าขาวเนี่ย กำลังเริ่มออกคือจังใดก็บ่ฮู้คือกันเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> ห้าลังอันกระตูมห้าลังอันกระบานเถาแล้วก็มี แต่ว่าหมู่เพิ่นก็พากันได้หลายอยู่จ้ะเพิ่นมาแต่เช้าเนาะ เฮาก็เลยขึ้นมาเบิ่งช่วงบ่ายช่วงค่ำ ก็สิพอได้อยู่ดอกล่ะจ้ะพี่น้อง โคกใกล้บ้านนี่ล่ะจ้ะเนี่ย แต่จังใดก็ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อจ้ะขอบคุณ ทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกความห่วงใย เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เก็บเห็ดลงมากับพากันมาสามเขาจังซี่ล่ะจ้ะพี่น้อง คอยเฮ็ดคอยนั่นไปฝนก็บ่ตก น้ำก็เลยบ่มีขังอยู่ในนา หน้าน้ำฝนบ่แม่นหน้าน้ำเหมียงพี่น้อง